ประนมมือ ไหว้ประธานระดับสองก้มเยอะๆ หมุนเข้าพระบรมธาตุ ตรงๆไหว้ระดับ หนึ่งครั้งที่หนึ่ง ไม่ต้องรีบยืดตัวนะคะครั้งที่สองก้มลงไป สวยมาก ครั้งที่สาม ก้มลงไป มากๆพนมมือไว้หมุนกลับมาที่ประธานค่อยๆมา จับตัวให้ตรง โดนกำลังอ้าลงค่ะ
ฟังได้เดินให้นอน เมืองบนแห่งสาธุชนเมืองทุ่งยาง
เอียงศีรษะไปทางมือสูง
แดนเจดีย์ทรงระฆัง ตั้งตระหง่านประทานสิ่งปรารถนา เจดีย์ทองนี้เป็นสี สง่า
หมุนช้าๆหมุนช้าๆ
ได้ปานเจดีย์ทองนี้
เป็น
เป็นลมเหรอ
หนูก็หยิบมาจากโทรศัพท์
ก้าวเท้าขวาแตะเท้าซ้ายนะคะ
คือสิ่งแทนพระองค์ ดำรง ของคำคูณเนินนาน องค์พระสรีรังคารประดิษฐานสักการน้อมจิตศรัทธา พุทธสถานนี้ กอบอัฐมีบูชา เตกุงกุสินารารังสาดา ลิธานพุทธสถานนี้ กอบอัฐมีบูชา เตกรุงกุสินารารังสาดา ลิธาน เทียนจุดเทียนประทักษิณาปวงข้าเจตนาขออธิษฐาน เกิดชาติใดได้พบผ่านบันดาลให้ใกล้ องค์พระศาสดา จนกว่ายามไหน ปวงข้าได้พบว่า องค์พระศาสดา ข้าหลุดพ้นนิพพานขอชาวโลกสุขสันต์เมตตากันทั่วกาลพุทธศาสนาเป็นบานให้สืบสานมั่นคง
คุณฟังได้ดอนให้ย้อน เมืองบนแห่งสาธุชนเมืองทุ่งยาง แดนเจดีย์ทรงระฆัง ตั้งตระหง่านประทานสิ่งปรารถนา เจดีย์ทองนี้เป็นสี สง่า งามระยับจับตาศักดิ์สิทธิ์หา ได้ปานเจดีย์ทอ กนี้เป็นที่สง่า งามระยับจับตาศักดิ์สิทธิ์หา ได้ปาน
คือสิ่งแทนพุทธองค์ดำรงทรงคำคูณเนิ่นนาน องค์พระสรีรังคารประดิษฐานสักการน้อมจิตศรัทธา พุทธสถานนี้กอบอัฐมีบูชา แต่กรุงกุสินาราหลังศาสดา นิพพานพุทธสถานนี้กอบอัฐมีบูชา เด็กกรุงกุสินาราหลังศาสดา นิพพาน เทียนจุดเทียนประทักษิณา ปวงข้า เจตนาขออธิษฐาน เกิดชาติใดได้พบผ่าน นานให้ ใกล้ องค์พระศาสดา จนกว่ ยามไหน
9 1
องค์พระศาสนา
9 2
หลุด
9 3
ขอชาวโลกสงีสารเมตตากันทั่วกันพุทธศาสนาเป็นบานให้สืบสานมั่นคง
ช ด เตรียมนะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4นิ่งค่ะ ไหว้ระดับหนึ่งก้มเยอะๆ พนมมือไว้หมุนกลับมาที่ประธาน ไหว้ระดับสองค่ะ 1 2 3 ขอบคุณมากค่ะ สวยงาม แขนวางข้างลำตัวค่ะ